เลี้ยวไหนวะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพามาวัดสว่างอารมณ์นะคะ
อ๋อ
จะมาขอพรพระ ขอโชคขอลาภนะคะ
วัดไข้บ้างวะ วัดไข้วะเฮ้ย
โรงเรียนสูงสูง พ่อแม่กินนมครกยี่สิบบาท
นี่นะคะมาดูบรรยากาศนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะ
ลูกแดกพิซซ่า เค เอฟ ซี ใช่ไหม พ่อแม่ใช้โทรศัพท์เครื่องละห้าพันลูกใช้เป็นสองหมื่นสามหมื่น
นี่ค่ะ
ที่ตอนนี้เรียนออนไลน์อยู่เท่าไหร่สองหมื่นใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้
พ่อแม่ถูกต้อง
ข้างบนก่อนนะคะ ไปไหว้พระไปไหว้
ยังไงไงก็นึกถึงพ่อแม่ไว้
อาจารย์ทองนะคะ
บางทีเรา เคยล่วงเกินพ่อแม่ ล่วงเกินพระ
มาค่ะเพื่อนๆตามมากันดูนะคะ
ล่วงเกินเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์
รองเท้าหายได้
เมียล่วงเกินผัวผัวล่วงเกินเมียเนาะเราก็ อโหสิกรรมให้กันและกันเด้อ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวเม วะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมังสุขเมวัสมิจตุ
เขาจะเอาไปทิ้งไหมเนี่ย ไม่ได้หาเราเขาจะเอาไปทิ้ง
สัพเพ
ไปเลยค่ะ
ปุเรนตุสังฆปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
นี่นะคะ บรรยากาศจะเป็นแบบนี้นะคะ
แม่งอะไรนะ
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไป ไหว้พระขอพรกันก่อนนะคะ ตามกันมาเลยค่ะเพื่อนๆ
เดี๋ยวตังค์มาแลกอีก
นี่นะคะ จะมาไหว้ตาทองแล้วนะคะ จะมาขอโชคขอลาภนะคะ เพื่อนๆซื้อตามได้นะคะ ซื้อรัฐบาลตามได้นะคะ แต่บอกไว้ก่อนว่าเป็นแค่แนวทางนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ
อืม
ถ่าย
ตามได้นะคะ เป็นแค่แนวทางนะคะ
อืม มันได้เหมือนคนนั้นเลย
นั่นน่ะ
อืมตะกี้เขาพูดได้สองหนึ่ง
เราจะมาดูขันน้ำมนต์นะคะ
เสียง
อืม
เงินขันน้ำมนต์ไปดูนะ
นี่ค่ะขันน้ำมนต์นะคะ
ตรงนี้นะครับปักธูปไปนอกเสร็จแล้วจะไปรอบพระต่อครับ
เพื่อนๆเห็นเลขอะไรก็ตามได้นะคะ แต่บอกไว้ก่อนว่าเป็นแค่แนวทางนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ นี่ค่ะ มาทำบุญกัน เพื่อนๆมาได้นะคะ อยู่ที่นครปฐมเนี่ยนะคะ
นิวไปไหน
เดี๋ยวตรงนู้นครับปักธูปไปนอกเสร็จแล้วจะวน
เออเดี๋ยวรออยู่นะ
เออตรงเนี้ยมีแม็ก
รอบพระต่อครับ
นี่นะคะ
หรือไม่เอาแล้วทำมันนั้นแล้ว
นั่นแหละทำนั่นแล้ว
เออไม่เป็นไร
โยมที่จะมาสะเดาะเคราะห์นอนโลไหว้พระเสร็จแล้วก็ติดต่อที่ตำหนักวัตถุมงคลต่อนะครับ
ไปถ่ายรูปบ้างไหมนะ ถ่ายรูปนะ
ไปดิไปตรงไหนอะ
ไม่ถ่ายตรงนี้
เมตัญจะ
นี่นะคะ นี่ก็เป็น
มหาราโภ
ปิดทองค่ะ
ปิโยนาคา
แล้วแต่เราจะปิดอันไหนนะคะเลือกปิดได้เลยค่ะ
คันธาปริตัง
นี่ค่ะ
ข้าพระเจ้าชื่อนามสกุล ขอบูชาพ่อปู่ศรีสุโธ
นี่ค่ะนี่ก็เขาวนนะคะ
แม่ย่าศรีปทุมมาเทว
ไปข้างล่างไหม
ี ด้วยใจศรัทธาด้วยจิตรักมั่น
ฮะ ไปไปข้างล่าง หมดแล้วมั้ง
ปัจจัยในมือ
วนขอพรพระนะคะ
ของข้าพระเจ้านี้
วนสามรอบ
ข้าพระเจ้าขอทำบุญ ซื้อที่ดินถวายวัดสว่างอารมณ์ ถวายพระเงินพระทองบุญกุศล ขอถวายแด่ พ่อปู่ศรีสุโธ
นิว
แม่ย่าศรีปทุมมาเทว
ไม่อันนี้เหรอ
ถ้าสนใจ
ี
ไม่เสี่ยงเหรอนิว
ก็มาได้
ขอพ่อ
ก็ไม่
นะคะเนี่ยค่ะ
ปู่แม่ย่า
อืม
ไม่เสี่ยงเหรอ
มีบุญบารมี
หรือไม่
เดี๋ยวซื้อเลยหนึ่งเจ็ด
ยิ่งยิ่งขึ้นไป ผลบุญ
มันออกแล้ว
ขอให้ข้าพเจ้า
ออกเจ็ดหนึ่งให้เว้ย
มีโชคมีลาภมีเงินมีทอง ขอพ่อปู่แม่ย่า
ตรงนี้ก็จะเป็นพวก
จงโปรดเมตตา
วัตถุนะคะ เราจะเช่าได้นะคะเนี่ยค่ะ
ประทานทรัพย์สมบัติ โชคลาภเงินทอง
วัตถุมงคลนะคะ
ให้แก่ข้าพเจ้า ช่วยข้าพเจ้า
เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันนะคะ จะลงไป
ไว้ลงมาเช็คอินที่นี่เปล่า
ถวายสังฆทาน
ท่าน
อ่ะ
นี่นะคะ นี่เป็น เจ้าแม่ตะเคียนนะคะนี่ค่ะ ขอโชคขอลาภได้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ กดติดตามให้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ